รับลมอมยิ้ม
ดารายุคใหม่เขาอัปเกรดกันหมดแล้วจ้า หมดยุคพวกโรคจิตป่วนประสาทแล้ว ดูยังสาวเปรี้ยวหมิว สิริลภัสที่รับมือได้อย่างดี จนนุ้งรักยมต้องยกนิ้วให้ว่ากำลาบได้อยู่หมัด
แล้วกว่าจะได้นอนแล้วต้องตื่นมาฟังอะไรแบบเนี้ยวันรุ่งขึ้นตั้งนาฬิกาปลุกเลยตั้ง6 โมงโทรไปหามันก่อนโทรไปหามันก่อน โทรไปเลยโทรไปจนกว่ามันจะรับอะ พอรับแล้วมันโอเคสบายใจวันนี้กูโทรก่อนกูชนะหมิวเมมชื่อมันไว้ว่าอีปะทองก็โทรหาอีปะทองแล้วก็พ่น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 ใส่มัน มันก็ฟังนะ มันก็ฟังมันก็เงียบฟังไม่วางด้วยแต่ว่าตอนนี้ปะทองก็หายไปอ่ะไม่มีใครให้ระบายเลยไม่พอโทรไปอีกทีหนึ่งปะทองก็ปิดเครื่องไปแล้วเสร็จเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วมั้ง
เอ้า คุณพี่ปาทองได้ยินแล้วก็รู้ไว้นะคะว่าพี่หมิวอะเขาคิดถึงอยู่ เจอตัวจี๊ดเข้าไปเปลี่ยนเบอร์หนีเลยนะ
Monster kill, kill, kill.